ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนทำทรงผมแบบนี้กันเลยทุกคนน่าจะรู้แล้วนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ก็ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ว่าอะไร
ก็ไปกันเลย
มันเลี้ยงให้ มันต้องเลี้ยงนะ
อันดับแรกนะคะ ก็กดทรงผมนี้เลยนะคะทรงผมที่ยี่สิบห้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดแบบเราเลย กด back นะคะไม่รู้ว่าอ่านถูกแค่ ว้าว คือ ก็กดไปที่เมนูเหมือนเดิมนะคะ กดไปที่ item edit แล้วก็กดไปที่ item แล้วก็ กด hair นะคะ ก็กดเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้แล้วกดผิดนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ ก็เลื่อนลงมาเลยจ้า ปรับตามที่ชอบนะคะ อันนี้จะเอายาวสั้นอะไรอย่างนี้ได้หมด
รอ
ในเราคิดว่ามันยาวเกินไปนะ ก็เลยต้องปรับ ทุกคนไม่ต้องทำตามเราแบบ ทรงผมอันนี้ก็ได้นะคะ สามารถทำทรงผมได้หลายแบบเลย แล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะแค่นี้ก็ได้แล้ว คือง่ายมากค่ะทุกคน ทุกคนสามารถเอาไปลองทำทรงผมหลายๆทรงผมได้นะ ไม่ใช่แค่ทรงผมนี้ทรงผมเดียวนะคะ ก็สามารถทำได้หลายแบบเลย บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย